Time to reload.
โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผม NonghXmp ก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกิจกรรมในเซิร์ฟอังกฤษกันนะครับ โอเคก็กิจกรรมที่ผมได้รีวิวไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินเอาสมุดนะครับหรือว่า This is a book นี้นะครับ คือทั้งหมดนะมันจะได้อย่างเช่นถ้าเราล็อกอินเริ่มวันที่ 8 ใช่ไหมครับ เริ่มวันที่ 8 มันก็จะได้วันละ 100 นะครับ8 9 เป็น 200 เนาะแล้วก็ 10 อีก 100 เป็น 300 400 500 แล้วก็ 600 นะครับจริงๆมันจะได้แค่ 600 นะครับแต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ คือถ้าเพื่อนๆอยาก ล็อกอินแล้วรับของได้ทีนึงอ่ะเพื่อนๆรับ วันที่ 8 ช่วง 9 โมงครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตื่นเช้ามารับช่วงตี 4 ถึงตี 5 อีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะสามารถกดรับได้อีกนะครับ เพื่อนๆดูที่ของผมนะครับ เห็นไหมครับคือผมล็อกอินมาได้ 500 อันนะครับซึ่งวันก่อนที่ผมล็อกอินอ่ะผมมีแค่ 100 อันนะครับตอนนี้ได้เพิ่มขึ้นมา 400 แล้ว แล้วก็ผมล็อกอินอ่ะผมล็อกอินวันที่ 8 ไม่ทันด้วยนะครับผมเริ่มมาล็อกอินวันที่ 9 นะครับซึ่งวันที่ 8อ่ะผมไม่ได้ บวกลบคูณหารไปคือผมพลาดไป 200 อันนะครับ ก็คือพลาดไป 200 อันเนาะ โอเคเมื่อกี้นี้โทษทีนะครับเสียงหาย <laughs> พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ยังเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับคือผมลองบวกลบคูณหารดูถ้ารับตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 13 อ่ะแล้วล็อกอินช่วง 9 โมงรับของทีหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วง ตี 4 ถึงตี 5 รับของอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบวกให้เนาะอย่างเช่นถ้ามันเป็น 8 9 เนี่ยวันที่ 8 วันที่ 9 เนี่ยมันจะเป็น 2 วันนะครับแล้วก็วันที่ 11 ถึง 12 เนี่ยจะเป็น 2 วัน ซึ่งผมจะนับเป็น 400 นะครับปกติจะได้เป็น 200 เนาะแต่ถ้าเราล็อกอินช่วงตี 4 ถึงตี 5 ด้วยอ่ะมันจะได้เพิ่มมาอีกนะครับก็คือสามารถรับได้อีก 1 ครั้งนะครับก็คือ 8 9 เนี่ยผมจะตีเป็น 400 10 นี่ตีเป็น 200 นะครับเป็น 600 แล้วเนาะ600 แล้วก็มาเพิ่มอีก 400 นะครับ ก็จะเป็น 1,000 อันนี้จะน่าจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่แน่ใจเนาะเพราะว่า มันชนวันสุดท้ายพอดีผมเกรงว่ามันจะตัดกิจกรรมช่วงเที่ยงคืนนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณเดี๋ยวนะ400บวก200เป็น6บวก 4,000 เป็น 1,100 อันนะครับคือเราจะได้สมุดทั้งหมด 1,100 อันนะครับถ้าล็อกอินตอน 9 โมง กับตี 4 ถึงตี 5 นะครับมันจะรับได้อย่างละ 2 ครั้งนะครับก็คือวันละ 2 ครั้งนั่นแหละ โอเค แล้วก็ ถามว่าไอ้สมุดหรือว่า this is a book ตัวเนี้ยมันเอามาใช้ทำอะไรนะครับ เพื่อนๆกดมาที่ ตรง รางวัลกิจกรรมนะครับ ก็คือตรงแลกกิจกรรมนั่นแหละแลกรางวัลพิเศษนั่นแหละโอเคเห็นไหมครับ มันสามารถเอามาแลกเป็นชิปได้นะครับ ก็คือ100 อันเนาะ หนังสือ 100 อัน สามารถแลกชิปทองได้ 400 อันนะครับ แล้วก็สามารถเอามาแลกร่าง ทองแดงได้นะครับ แล้วก็แลกร่าง master ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแลกไอเทมอื่นๆด้วยนะครับ เช่น แผ่นเรียน skill เนาะเห็นไหมครับ แล้วก็ แลกเป็น หิน mega นะครับ แลกเป็นตั๋วนะครับ ตั๋ว จับ Pokemon ระดับสูงนะครับ แล้วก็มีแลกเหรียญนะครับ อันนี้เอาไว้แฟดเนาะ มีแลกใบแม็กด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ 22 อันแลกได้ 900 นะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ เอาชิปนะครับแลก 100 ชิปได้ 900 นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ <laughs> เซิร์ฟไทยนี้ ไม่มีให้แลกแบบนี้เลยนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างยากเลยนะครับ แล้วก็มีเอามาแลกเป็น หินรีสายฟ้าด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะกิจกรรมมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อีก 3 วันก็ไม่แน่ว่าเขาจะมาเป็นกิจกรรมอะไรเนาะ แต่ที่แน่ๆคือเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยมันไม่ค่อยใช้เศษฟักทองแลกนะครับ มันจะใช้เป็น ตัวนี้แหละ This is a book ก็คือหนังสือตัวนี้แหละแลกเนาะ ซึ่ง ไอตัวที่เขาแจกมาเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มสุดๆนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ เราต้องเติมเงินเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ <laughs> คือกว่าจะได้มานะครับ อย่างเช่นผมตีเป็น อย่างละ50 50แล้วกัน เราต้องเติมไป 900 เพชรนะครับ เราถึงจะได้มา 100 แต่อันนี้ เรากดรับได้เลยนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ ดีมากๆ <laughs> แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ชิปของ Zoroark ร่างพิเศษนะครับ ไอชิปเนี้ยผมไม่เคยเติมเลยนะครับ ก็ได้มาจากกิจกรรมที่เขาให้ล็อกอินแล้วแจกนะครับ ซึ่ง ชิปตัวนี้มันจะมาอย่างเช่นนะครับ มันเป็นวันที่ 8 วันที่ 9 ก็คือผมเอาวันตามนี้เนาะ มันจะให้มาเป็น 10 ชิปนะครับ ก็คือ 2 วันวันละ 10 นะครับ ก็จะเป็น 20 วันที่ 10 ก็จะเป็น3 ชิปนะครับ แล้วก็วันที่ 11 12 ก็จะเป็นวันละ 10 ชิปนะครับ วันที่ 13 ก็จะเป็น 3 ชิปเนาะ ซึ่ง วันที่ 8 9 เนี่ย มันจะคล้ายๆสมุดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆล็อกอินช่วง 9 โมงกับ ช่วงตี 4ถึงตี 5นะครับ เพื่อนๆจะได้คูณ 2นะครับ ก็คือมันสามารถกดรับได้อีกครั้งเนาะ ถ้าอย่างเช่น 8 9 เรานับรวมกันเราได้แค่ 20 ชิปใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆล็อกอินตามที่ผมบอกอ่ะ เพื่อนๆก็จะได้มาเป็น 40 ชิปนะครับ ส่วน 3 ชิปเราก็จะได้มาเป็น 6 นะครับ แล้วก็วันที่ 11 12 นะครับ เพื่อนๆก็จะได้มาอีก 40 ชิปนะครับ ส่วนวันที่ 13 น่าจะได้แค่ 3 ชิปนะครับ3บวก6เป็น 9 นะครับ 40บวก40 เป็น 80 นะครับ เห็นไหมครับ คือถ้ามันแจกมาให้ผมประมาณอีกสัก 2 ครั้งอ่ะ ก็คือมีกิจกรรมอีก 2 ครั้งอ่ะ ผมได้โซลาร์ร่างพิเศษแน่นอนนะครับ โอ้ โทษที <laughs> กดผิดนะครับ ผมได้โซลาร์ร่างพิเศษแน่นอนนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินเลยนะครับ คือร่างนี้ต้องเติมเงินเอาเท่านั้นนะครับ ไม่มีให้สุ่มด้วยนะครับร่างนี้ มันจะให้เติมตรงนี้แหละครับ รู้สึกว่าน่าจะเติมประมาณ 200 บาทมั้ง มันจะได้มาประมาณ 20-30 ชิปนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมเติมเงินอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับ ถึงจะได้นะครับ ไม่มีให้สุ่มด้วยนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งผมอ่ะเขาก็ใช้อยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมกดให้ดู อ้าว เปลี่ยนละเขาไม่ใช้แล้วเขาใช้เป็นลูกเกียร์แล้วเห็นไหมครับ อันดับ2เนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะมีง่ายๆนะครับ คือมันต้องเติมเงินเอาเท่านั้นนะครับ ถึงจะมี แต่กิจกรรมของเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยมันจะมีมาให้ตลอดนะครับ ซึ่งเราสามารถกดมาล็อกอินรับของได้ตามปกติครับ โดยที่เล่นบ้างไม่เล่นบ้างก็ได้นะครับ คือโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นอยู่ละ คือเฉพาะเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีเวลาละ เพราะว่าผมต้องทำงานตลอดเนาะ จะมีเวลาทำก็ต่อเมื่อตื่นเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ที่เป็นเวลาเลิกงาน ซึ่งเซิร์ฟนอกเนี่ยผมจะเข้ามาเล่นนานๆครั้งนะครับ อย่างเช่น 3-4 วันเข้ามาเล่นครั้งหนึ่ง แต่ผมจะกดเข้ามาล็อกอินรับของทุกวันนะครับ ซึ่งมันมาตรงกับกิจกรรมพวกนี้พอดี แล้วก็มันมีมาบ่อยๆนะครับ กิจกรรมพวกนี้ผมก็เลยอยากจะมารีวิวแล้วก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆเนาะ โดยที่เราเล่นเซิร์ฟนอกไม่ต้องเติมนะครับ เพราะว่าเงินของเซิร์ฟนอกเนี่ยถ้าเป็นคนประเทศเขาจริงๆอ่ะ เช่นประเทศอังกฤษหรือว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่เนาะที่ใช้เงินเป็นดอลลาร์ ค่าเงินเขาอ่ะมันจะไม่แพงเหมือนเรานะครับ อย่างเช่นเติม 1,500 เพชรใช่ไหมครับ 1,500 เพชร ถ้าเป็นเงินบาทไทยเราตกอยู่ที่เท่าไหร่ 750 บาท แต่ถ้าเป็นเงินดอลลาร์เขาอาจจะตกอยู่ที่ 2 ดอลลาร์ 1 ดอลลาร์ อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าค่าเงินมันไม่เท่ากันเนาะ แต่ถ้าเราไปเติมเซิร์ฟนอก มันก็จะแพงนะครับ แต่ถ้าเราเติมเซิร์ฟนอกนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ ถ้าเราเติมเซิร์ฟนอกมันดีอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกดให้ดู ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วนะครับ ตรงเพื่อนๆเห็นตรง J point ไหมครับ ล่างสุดนะครับ โอเคเอาใหม่นะครับ คือเพื่อนๆเห็นตรง J point นี่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเติมเงินแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาแต้มตรง J point เนี่ยตัวล่างสุดนะครับ สามารถไปแลก เพื่อที่จะเติมเพชรได้อีกทีหนึ่งนะครับ คือเซิร์ฟนอกมันเป็นแบบนี้เนาะผมจากที่ผมเคยทำมาเมื่อก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เติมละ ก็คือใช้เป็นสายฟรีอย่างเดียวนะครับ เซิร์ฟนอก กดเข้ามารับของอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ กิจกรรม login เพื่อได้รับเศษชิปของ Pokemon นะครับ มันไม่ได้มีแค่โซลาอาร์คตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับไคโอกา แต่ว่ามันใช้ชิปเยอะมากนะครับ <laughs> แล้วก็เซิร์ฟนอกเนาะตามที่ผมได้บอกไปนะครับ มันจะมีการ์ดอนเข้ามาให้แล้วนะครับ ก็คือถ้าเราลงตีบอสโลกทุกวันนะครับ มันจะแจกนะครับ จะแจกเป็นชิปนี้มาเลยนะครับ แล้วก็สะสมถึง 400 ชิปแล้วก็แลกมานะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็ไม่ค่อยแตกต่าง กันกับของไทยเรานะครับ จะดีก็ตรงไอ้ตรง login นี่แหละ เป็นกิจกรรมที่ perfect แล้วก็ดีที่สุดนะครับภายในเกมเลย เพราะว่ามันแจกเยอะมากนะครับ ซึ่งไทยเรานี้ผมคิดว่าถ้าอัปเดตเวอร์ชั่นล่าสุดก็คือเวอร์ชั่นมาถึงเวอร์ชั่นเขาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าไทยเราจะแจกเยอะแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นมีแจกเลยเนาะ คือปกติมันจะมีให้ login เอาอะไรนะเซิร์ฟไทยอ่ะ มันจะมีให้ login เอาหินที่เราถ่ายทอดนะครับ หินถ่ายทอด ค่าพลังสายฟ้า หินถ่ายทอดแผ่นเรียน skill หินถ่ายทอด อะไรนะค่าความสนิทเมื่อก่อนมันจะมี ให้ login แล้วก็รับของตามที่เขาจัดกิจกรรมมานะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยนะครับของเซิร์ฟไทย ซึ่งของเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาทำมาดีมากนะครับ คือเขาแจกตลอดเลยนะ เขามีมานานแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่เมื่อก่อนผมยังไม่ได้ทำคลิปไง แค่ว่าเล่นเฉยๆเนาะ ก็เลยไม่ได้อัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ รู้นะครับ แต่ตอนนี้เรารู้ละ ก็คือเดี๋ยวนี้ผมทำเป็นคลิปลงเนาะ ก็เลยอยากมาอัปเดต แล้วก็อยากมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้รายละเอียดนะครับ ว่าเซิร์ฟอังกฤษอย่างเงี้ย หรือว่าเซิร์ฟอื่นๆนะครับ เดี๋ยว ผมคิดว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นเซิร์ฟจีน แล้วก็เซิร์ฟของเวียดนามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแต่อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่นึงเนาะ ช่วงนี้ก็เอาเป็นเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับ ก็เซิร์ฟอังกฤษก็ตามนี้นะครับรายละเอียด ผมรับของมา 4 วันแล้วเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมได้มา 500 ชิปนะครับ เอ้ยไม่ใช่ โทษที เป็น 500 อันนะครับ หนังสือ 500 อันนะครับ ผมวางแผนไว้ว่าผมจะแลกเป็นชิปนะครับ แต่ว่าพอดีมาเห็นใบแม็กแบบนี้ ก็คือ มันเยอะนะครับ <laughs> ใช้แค่ 22 อันนะครับ เพื่อแลก 900 ใช่ไหม ถ้าผมแลกหมดสัก 200ละกันเนาะ9 2 18ใช่ไหม200 9 2 18 900คูณ2อ่ะ 18,000นะครับผมจะได้มา 18,000 ชิปนะครับ แล้วผม login เดี๋ยวนะผมเดี๋ยวผมดูก่อน เนี่ยเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตี 4ผม login ผมก็มาได้ของวันที่11อีกนะครับแล้วก็เช้า9โมงผมก็ได้ของวันที่12แล้วก็ตี 4ของวันที่12ผมก็ login ได้ของวันที่12อีกนะครับ ส่วนวันที่13ก็ login เข้ามาปกตินะครับผมจะได้อีกประมาณ400อันนะครับซึ่ง400อันผมคิดว่าเนี่ยนะครับโอ้โทษที <laughs> กดผิดบ่อยมากเลย400อัน มาใส่นี่เนาะก็จะเป็น900นะครับเพราะว่าผมพลาดไป200เนาะปกติมันจะได้เป็น 1,100 อันนะครับแต่นี้ผมจะได้ประมาณ900นะครับ900นะครับ500ผมเอา500แลก4เดี๋ยวนะ5 1 5 5 2 4 5เอา500แลก4อันผมได้ชิปมา 2,000 นะครับ แล้วผมจะเหลือ400อันนะครับ400อันนี้ไม่แน่เนาะไม่แน่ว่าผมจะเอามาแลกเป็น เอา ใบแม็ก หรือเปล่านะครับเพราะว่า22อันต่อ900อันน่ะโคตรเยอะ <laughs> บอกเลยนะครับว่าโคตรเยอะนะครับ เพราะว่าผมวางแผนว่าผมจะเอาลิงไฟแล้วผมจะ <coughs> โทษทีนะครับแล้วผมจะเอาหินสายฟ้าเนี่ยล้างค่า status ของลิงไฟเนาะแล้วก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าลิงไฟอ่ะ <coughs> มันใช้ผ่านด่านได้หลายๆด่านเลยนะครับ เช่นด่านผจญภัยนะครับแล้วก็ด่านต่างๆนะครับเช่นทีมข้ามเซิร์ฟอย่างเงี้ยลิงไฟก็ลงได้นะครับคือมันโหดได้เพียงเพราะมันตัวเดียวนะครับ แล้วก็ผมจะเอายืนคู่กับวิกตอนี่เนี่ย แล้วดู passive skill เขานะครับมันเพิ่มโอกาสติดมันเพิ่มคี 50% นะครับแล้วลิงไฟมันเตะติดคลิกติดคีรัวๆคิดดูว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับอันนี้คือแผนที่วางไว้เนาะ ซึ่งลิงไฟอ่ะมันใช้แค่ เท่าไหร่นะ1,600 ชิปนะครับตอนนี้ผมมีแล้วอยู่300กว่าชิปนะครับผมคิดว่าจะแลกเอาสัก400เอาก็คือใช้ book เนี่ย400เนาะก็คือใช้หนังสือเนี่ย400อัน ก็จะได้มาเดี๋ยวนะ4 1 4 4 2 8 4 3 2 4 4 16ก็คือได้มา 1,600 ชิปพอดีนะครับ ก็ใช้แลกเป็นลิงไฟเนาะแล้วก็ มันจะเหลือ500ชิปนะครับ500ชิป เอ้ยไม่ใช่โทษที <laughs> 500อันนะครับก็คือหนังสือ500อันนะครับ พูดผิดบ่อยมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> หลงโทษทีนะครับ ก็ผมจะมาแลกตรงเนี้ย200นะครับ หรือว่าอาจจะแลก300ด้วยซ้ำนะครับแล้วหนังสือมันก็จะเหลือ200เดี๋ยวคิดก่อนนะครับว่าหนังสือเหลือ200เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมมาให้แลกเรื่อยๆนะครับแล้วสิ่งที่ผมหวังก็คือ โซลาร์อาร์คร่างพิเศษนะครับ ผมเล่นเซิร์ฟเนี้ยมา2เดือนละ แล้วมันแจก กิจกรรมที่เป็นชิปของโซลาร์ร่างพิเศษอะทุกเดือนเลยนะครับ มันจะมาเดือนละครั้ง ถ้าผมอดทนอีก 2 เดือน ผมจะได้โซโลอาร์คร่างพิเศษโดยที่ไม่ต้องเติมนะครับ บวกกับลิงไฟ ที่ผม login เอาหนังสือ แล้วไปแลกเอา แล้วก็ใบแม็กที่ ใช้แค่ หนังสือ 22 อัน แล้วแลกใบแม็กมา 900 อันนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่า มันเยอะแล้วมันคุ้มแค่ไหนนะครับ เซิร์ฟนอกก็ เล่นสนุกนะครับ คือเซิร์ฟอังกฤษเนาะมันยังเป็นภาษาอังกฤษไง ซึ่งเรายังพอ แปลได้อ่านออกเนาะยังพอคุยกับเขารู้เรื่อง ถ้ามีปัญหาอะไรก็น่าจะคุยกับเขาได้อยู่นะครับ ก็คือ perfect แหละ แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปครับเล่นเกมก็เพื่อความสนุกสนานเนาะเพื่อความบันเทิง ก็อย่าไป โฟกัสมากมายนะครับ ผมก็มีเวลาถึงจะเล่นครั้งหนึ่งหรือว่า 2 ครั้งนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค ผมก็พยายามหาเวลานะเพื่อมาอัปเดต กิจกรรมอัปเดต รายละเอียดภายในเกมให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ แต่ละครั้งเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตกิจกรรมให้ฟังเฉยๆนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะโอเค แล้วผมได้อะไรประมาณไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกครับกิจกรรมนี้น่าสนใจและคุ้มมากๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ส่วนลิงก์โหลดเกมเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปละกันนะครับ ลิงก์โหลดเกมของเซิร์ฟนอกเนาะเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามา ภายในโทรศัพท์หรือว่าภายในโปรแกรมจำลองเลยนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับสำหรับใครที่ทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง NonghXmp ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ